สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับ ขณะที่ทำงานอยู่ก็ นี่ครับ เจอทีมงานสศิวกรครับผม มาเทดิน เดี๋ยวจะไปขอดูว่าเขาจะให้รีวิวหรือเปล่าครับ โอ้มาดูครับ มาดู เจ้าคูโบต้า ลง โรบอคอปครับ โอ้แน่นอนแน่นอน อย่าเล่นเสียวนะลูกพี่ <laughs> โอ้มาดูครับ นี่ วิธีการเอารถเล็กลงจากรถดัมนะครับ ทีนี้ก็ ต้องยกดัมส่งไหมไม่ต้องใช่ไหม โอ้โห นี่ครับดูฝีมือครับ คนบ้านเดียวกันครับ ศรีสะเกษเหมือนกันด้วย นี่ เรียบร้อยค้ำเรียบร้อย ทีมงานเจ๊พรครับสศิวกรนะครับ เมื่อกี้ผมคุยอยู่กับเจ๊แกครับU55ครับผม นี่สำหรับพี่ๆน้องๆ FC หรือ ใครก็ตามที่ ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่แล้วก็ดูอยู่นะครับ มีที่มีทางในกรุงเทพนะครับ อยากจะใช้บริการทีมงานสศิวกรนะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทร นะ นี่ โอ้ แน่นอนครับ ลงเรียบร้อยถึงพื้นแล้ว นี่ เดี๋ยวเอาข้างหน้าลงครับทีนี้ แบบ ติดลูกระนาด <laughs> นี่ เดี๋ยวให้ เบอร์โทรครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไป เอ้ยรถแรงเอ้ยรถแรงเอ้ย พี่บอกเบอร์หน่อยเผื่อมีคนอยากติดต่อทำงาน นี่ครับเจขับเองครับคันนี้ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับวัยรุ่นอีสานนะครับ ศรีสะเกษกันเองนะครับผม ทีมงานสศิวกรครับ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวให้เจ๊บอกเบอร์ครับ แต่แกกำลังหาอะไรไม่รู้ โอ้โหรถแรงไปแล้วรถแรง นู่น รถแรง เผื่อมีใครสนใจนะครับ อยากจะเรียกใช้ทีมงาน นะครับ จากฝั่ง อีสานบ้านเรานะครับผมที่เข้ามาทำมาหากินอยู่ในกรุงเทพนะครับ ใครที่ซื้อที่ซื้อทาง อยากจะ clearing หน้างานนะครับ clearing ก็ นี่ครับทักมาโอ้โหนี่ สวยมากสวยมากคันนี้รอ รถรอครับรถรอ รอโอ้ยเป็นพูดเป็นเขมรไปแล้วรอ <laughs> รถรอ 82ครับ82ปู้ปู้เลยอย่างเงี้ย นี่ PC 130 PC 30พร้อมหัวเจาะมี นี่ครับ เดี๋ยวบอกเบอร์เผื่อมีคนสนใจ ไหน นี่ครับเบอร์โทรนะครับใครที่ สนใจอยากจะว่าจ้างงานนะครับ 0800499407 นะครับก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับ นะฮะ ก็ทักเข้ามาเลยติดต่อไปทาง เจ้พรได้เลยนะครับผม นี่มาดูครับลึกนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ลึกนะครับตรงนี้ ลึกอยู่ได้นี่ <laughs> อย่าว่าบ่ลึกเด้อ นี่ นู่นแล้วมิดแล้ว <laughs> นู่นครับมิดบุ้งกีหายไปแล้วนู่นลึกนะครับลึกลึก ตรงนี้ลึกมาก โอ้ย ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละลึกสุดแล้ว ยังลึกเลยมองนี่ นี่ครับ ถ้าเป็นแถวนู่นจะบ่ลึก โอ้ยนี่ครับ จ้วงเข้าไป ก็ต้องยั่งก่อนครับต้องยั่งก่อนไม่ยั่งไม่ได้นะครับอันตรายฮะถ้าไม่ยั่ง ลงไปนี่ก็แต่ว่าพื้นล่างแข็งครับ ลงไปนี่ได้เรียกหาลูกพี่ใหญ่แน่นอน ถึงจะอยู่ที่กรุงเทพแต่ก็มี ถ่ายแมคโครให้ดูเหมือนกัน นะเมื่อกี้กำลังจะประกอบรถ นี่ครับแต่คันนี้นี่น่าจะเป็นเครื่อง210นะครับ น่าจะเป็น210นี่ ติดเวลาไหม ติดใช่ไหม โอ้ใช้ใบมีดเกรดแล้วครับเกรด นี่มันก็ดีอย่างนี้แหละ ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มันก็จะมีตัวเล็กกว่านี้นะครับผมตัว33แล้วก็จะมีตัวอะไรตัว80กับ105ใช่ไหมของคูโบต้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ โอ้เครื่องนิ่มมากเลยครับ เราก็ไม่รู้หรอกวันหนึ่งเขาใช้น้ำมันกี่ถัง นี่ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อได้FC เพิ่มเติมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผม ก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับผม เกี่ยวลงเลยครับลุง เอาเม็ดมันใช่ไหม เออ โอ้ยอันนี้ปูแผ่นเหล็กใช่ไหมพี่ ปูแผ่นเหล็กใช่ไหมทีนี้ ฮะ โอ้ มาแล้วครับ นี่ เขาเรียกว่า ตัวทำเงินเลยครับนี่ ตัวนี้ในกรุงเทพตัวเล็กเนี่ย ตัวนี้กี่แรงนี่100ไหม100แรงนะ เออตัวนี้100ครับ ท่านในกรุงเทพที่เราเห็นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ รถที่6ล้อเล็กที่มาทำงาน หาเงินในกรุงเทพก็จะมี2จังหวัดหลักๆเลยนะครับ ก็จะมีน่านกับศรีสะเกษนี่แหละ ที่เห็นติดหูติดตาเลยนะครับ นี่ครับเข้าท่าวัยรุ่นอีสาน มีสติกเกอร์อยู่ นี่ครับ เดี๋ยวให้สติกเกอร์น้องๆครับผม อ่ะ นี่ครับ สติกเกอร์ไปแล้ว เอาเดี๋ยวเอาเหล็กลงครับ โอ้ ติดเสาติดเสา ไปฝั่งนู้นแล้ว ก็หูฝั่งนู้นแล้ว แรงไปแรงไป อ๋อ เอายกเลย โอ้ แมคโครรุ่นนี้ต้องขับสองบ่ แมคโครรุ่นนี้ต้องขับสองใช่ไหม โอ้ เข้าท่าเว้ย นี่ดีนะไม่ได้ไปโรงเรียนได้มาติดตามนี่ <laughs> โอ้ ลงข้างล่างก็มีครับ ยกเลยยกสูงเลยอ๋อนี่เป็น ดัมนอนครับแทงหงาย นี่ครับถ้าเป็นรถใหญ่ส่วนมากก็จะเป็นดัมตั้ง นะครับดัมแบบดัม ยืนหลักเลยอะแต่ว่านี่เขาเรียกว่าดัมหงายครับดัมหงาย โอ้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  รุนแรงแท้ เบาลูกพี่เบาเบาเบา อันตรายอยู่ดิ โอ้ โหโหดแท้ลูกพี่ <laughs> พังไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ใช่ไหม <laughs> โอ้ นี่ครับ ติดอะไรไม่รู้ อ๋อ มันมีอีกแผ่นหนึ่งครับมีอีกแผ่นหนึ่ง พี่ต้องดันมุมเนี้ยแทงขึ้นไปก่อนอะหลุดแน่นอนนี่ไอตัวเล็กเนี่ยไอตัวบนนี่แหละตัวเดียว ยืนใกล้ไปนะ เดินหน้าอีกเดินหน้าอีก ต้องลงดำก่อนมั้ง ถอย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  ลงดำก่อนก็ได้มันเข้าไปติดอยู่ตรงนู้นน่ะ เหล็กมันงอแล้วพี่มันต้องลงดำก่อนแล้วเหล็กตัวนี้มันงอขัดอยู่อ่ะ โอ้โห โอ้ โหดครับโหดโหด ลูกพี่โหด ไม่ได้ไม่ได้ติดติด โอ้มีหลายแผ่นครับแผ่นหนึ่งก็อยู่นู่น ข้างล่าง แต่วันนี้ เราจะมีคลิป รถดำรถแมคโครให้ชมกันแล้วครับ ทีนี้เอาได้แล้วนี่ ออกแล้วไปเลยเดินหน้าเลยเดินหน้าเลยเดินหน้าไปเลย เดินหน้าเลย นี่ครับ ศรีสะเกษกันเองไม่ต้องเกรงใจกัน โอ้ฝุ่นตลบ โอ้ โอ้โหดโหดครับโหดโหด นี่ส่วนเจ๊นี่ไม่ลงรถเลย
นะ
นั่งอยู่ในรถเย็นฉ่ำเลยแหละ รุ่นนี้มีแอร์เย็นฉ่ำเลยครับ
ตัวนี้นะ
ครับ โอ้ใส่ยางลายบ้างเลย ร้องลั่นเลยแหละอย่างเงี้ย
เมื่อเช้าดูข่าวเขารถแมคโครขึ้นหรือลงเทรลเลอร์ไม่รู้
เหรอ
น่าจะลง พอลงปุ๊บไอ้ตัวเทรลเลอร์วิ่ง
ลงคลองไปเลยเหรอ
ลงบ่อลงคลองไปเลย
<laughs> แสดงว่าไม่ได้ใส่เบรกมือดิ
สงสัยคนที่นั่นนะคงไม่ใช่ ตัวมืออาชีพหรอกเสียคนในกระดาษผมบอกแล้วอย่าวิ่ง อย่าขึ้นอย่าลงอะไรก็ไม่รู้
เหรอ
ใช่
แสดงว่ามือสองมือสอง
สองไม่รู้ไม่มีความรู้อ่ะ
ครับครับมือสอง นี่ครับนู่นลงไปแล้วครับ
ทำเองคนเดียวประมาณนั้นมั้ง
อืม
พอลงปุ๊บเทรลเลอร์ก็วิ่งลง ข้างทางลงคลองไปเลย
อืม ครับ
ตอนแรกลุ้นนึกว่าแมคโครจะลง
<laughs>
ทำท่าเอียงไปเอียงมา ในข่าวเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ ประจำครับ หลายทีแล้ว
มันไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้
ที่พวกผมทำงานอยู่ก็มีเหมือนกัน นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ